เทือกสุบรรณได้รู้จักกันมากขึ้นจากใจถึงใจเรื่องจริงก็ต้องเป็นจริงตลอดไป เอ่อ ทักษิณแทรกแซงไปไม่ไม่เกี่ยวนะฮะ ส่งสัญญาจากดูไบมาแทรกแซงสำราญหรือเปล่าเนี่ยฮะ ครับเอาต่อ ปีสี่เก้านี่หลากหลายชนชั้นงดงามมากทุกคนอยากมีส่วนร่วม แล้วจบลงด้วยแบบที่เล่ามาแล้ว พอได้รัฐบาลสมัครในหลังเลือกตั้งปีห้าสิบเดือนธันวาคมพี่น้อง เที่ยวนี้ เพราะเดี๋ยวจะมีคนพูดอีกมากผมรวบรัดเลยว่าการต่อสู้ในปีห้าหนึ่งซึ่งเราส่งสัญญาณตั้งแต่เดือนมกราคมพามีนาเพราะเรารู้แล้วว่าเขาจะแก้รัฐธรรมนูญ แล้วเอาคุณทักษิณนายทักษิณ กลับมาประเทศไทย มามีอำนาจ จะล้างไพ่ล้างผิดล้างกันหมดเลย เรา หมายถึงท่านนี้ไม่ยอมก็เลยจำเป็นต้องค่อยๆส่งสัญญาณส่งสัญญาณ จนกระทั่ง ยี่สิบห้า พฤษภาคม ห้าหนึ่ง ดูอาการหนักแล้วเช็คข่าวดูมันเอาแน่เขาเอาแน่นะครับบ้านเมืองชิบหายวายป่วงแน่นะครับ แล้วกลับมาเที่ยวนี้นี่นะฮะสมเกียรติพ่วงทรัพย์ประทีปชื่นอารมณ์เนี่ยตายแน่ตายแน่ตายแน่นะครับ พี่น้องลำบากแน่คือเขาจะแก้อย่างที่รู้กันสามศูนย์เก้านี่ล้างกันเลยเรียกโทษกันให้หมดเลยนะครับแต่ในความหมายคือเขาชนะไปต้องชุมนุม จะเปิดเพลงหน้าเรียนแล้วนะไม่เอาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งร้อยเก้าสิบสามวัน แถม วันแล้ววันเล่าแต่ผมตะโกนไม่ได้ตะโกนมันกลับทุกทีนะ วันแล้ววันเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า แม้กระทั่งเจ็ดตุลาสภาวันที่เจ็ดตุลาบ้าง แขนขาดมือขาดนะครับบาดเจ็บ หลายร้อยคนห้าหกร้อยคนเฉพาะวันนั้น นี่ไม่นับการยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่พี่น้องที่ทำเนียบรัฐบาล การเมืองก็เปลี่ยนขั้ว นะครับเกิดปรากฏการณ์ หลังการยุบสามพรรคปรากฏว่า กลุ่มเนวินชิดชอบนะครับ ต้องยอมรับว่าภายใต้การ ร้องขอของกองทัพของทหาร ให้มาร่วมกับประชาธิปัตย์ในการจัดตั้งรัฐบาล ที่เสื้อแดงพูดตรงนี้ถูก นะครับ ก็คือกองทัพไปร้องขอบอกว่าไม่ไหวแล้วบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ ให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายก ภูมิใจไทยมีอยู่สามสิบสองเสียงของเนวินชิดชอบตอนนั้น รวบรัดตัดความคือยุบพรรคแล้วก็ไปอยู่พรรคใหม่คือพรรคภูมิใจไทย ร่วมกับสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ มีอยู่สามสิบสองเสียงเอาไปสามกระทรวงเนื้อเนื้อเน้นเน้น มหาไทยคมนาคม มหาดไทย แล้วหวังว่าจะกอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจแบบเดียวกับสมัยคุณชวนหลีกภัยเป็นนายกเมื่อปี สี่สิบ ลดค่าเงินบาท เดือนพฤศจิกาธันวาคุณชวนมาเป็นนายกลากยาวจนถึงปลายปี สี่สาม ได้ ฉันใดฉันนั้น วิธีคิดของประชาธิปัตย์ก็คิดว่า บ้านเมืองกำลังแตกแยกหนึ่งบ้านเมืองกำลังมีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรงวิกฤตเศรษฐกิจโลกด้วยที่โถมทับประเทศไทย ขอเป็นพระเอก จะโชว์ฝีไม้ลายมือเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เพื่อสร้างความประทับใจ พลิก ความนิยมมาให้อยู่กับตัวเองให้ได้ แล้วหวังว่าจะลากยาวจนครบเทอม สถานการณ์จากนี้ไปนะเสื้อแดงยังแรงฤทธิ์ แล้วพันธมิตรจะทวงความชอบธรรม ขณะที่การแก้เศรษฐกิจก็ยังลูกผีลูกคนนี่คือสถานการณ์ในปัจจุบัน เรามา เสื้อแดงยังแรงฤทธิ์ พี่น้องบอกว่าทักษิณตายแน่ บางคนก็พยายามแช่งพยายามอะไรต่างๆนะฮะขอให้เป็นต่อมน้ำเหลืองต่อมลูกหมากตายโหงตายหาที่ดูไบนั่นแหละอย่าได้ผุดได้เกิดอย่าได้กลับมา แต่ทักษิณยังไม่ตายผมเพียงเหงามากพี่น้องครับผมอยากกลับบ้านกับพี่น้องครับ พี่น้องชาวเชียงรายช่วยอ้ายได้บอ พี่น้องจะทิ้งให้ผมตายกลางทะเลทรายเลย เสื้อแดงยังแรงฤทธิ์ สงกรานต์เลือดนั่นคือสงครามเผด็จศึกแต่เขาพลาดมาแล้ว สลายการชุมนุม นะครับ นั่นคือเกมที่พลาดของระบอบทักษิณ ทักษิณประกาศว่าวันไหนเสียงปืนแตก ผมจะไปประเทศไทยนำทัพพี่น้องสู้กับระบอบอำมาตยาธิปไตย ยี่สิบ ฟ้าสนั่นท้องฟ้าลั่นฟ้าแล้วปั๊บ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 นะฮะฝนเทก็นำเวทีเกือบพังพี่น้อง ไอ้นั่งร้านบางอันก็ ล้นโครมไปทับเอากับรถ โอ บี รถถ่ายทอดสดของไทยทีวีช่องสาม นะครับเหมือนฟ้ารู้ฟ้าบอก อย่าเลยแมวนะฮะฝนตกหนักสองรอบเมื่อวานนะ ดีที่มาเลิกกันตอนดึกทักษิณเลยได้โฟนอินห้าสิบนาทีร้องเพลง ผมเหงามาจากดูไบเมื่อคืน เสื้อแดงยังแรงฤทธิ์ หลังเวทีเขาเขียนว่าอะไรพี่น้อง ยุบสภาสืบทอดเจตนาคณะราษฎรลบ ขออภัยพูดไม่สุภาพ เราไม่ได้ห้าม แต่คุณมาสิมาเคารพกฎหมาย มาติดคุกสักสามสี่เดือนเพราะศาลลงโทษสองปีใช่ไหมพี่น้อง คุณต้องมารับโทษก่อน จากนั้นจะถวายฎีกาจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของขบวนการ คุณสามารถทำได้ ก็ไหนคุณเปรียบเทียบตัวเองว่าคุณคล้ายๆ ประธานาธิบดีเนอะไรนะเนลสันแมนเดลา เลขา ยู เอ็น ติดคุกยี่สิบเจ็ดปีผมก็คล้ายเนลสันแมนเดลามันจะคล้ายกันได้ยังไงโทษสองปียังไม่กล้ามาติดคุกเลยใช่ไหมพี่น้อง ทม พี เอ ดี พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เสื้อแดงยังแรงฤทธิ์พันธมิตรจะทวงถามความชอบธรรม หลายเรื่องครับพี่น้องผมขอยกตัวอย่างแค่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องพี่น้อง ที่ล้มตายบาดเจ็บคดีเจ็ดตุลา ฆ่ากันกลางเมือง ผมโดนด่ามากพันธมิตรโดนด่ามากพี่สมเกียรติพ่วงทรัพย์โดนด่าหรือเปล่าก็ไม่ทราบว่าพันธมิตรทำไมไม่ลุกเสียที เราก็เลยต้องลุก วันก่อนก็เลยท่านจำลองศรีเมือง พิภพธงชัยปานเทพพัวพงพันธ์เป็นตัวแทน แล้วก็มีผู้บาดเจ็บบางส่วนไป บุกถ้ำเสือปปช คือมากกว่าเวลาที่เนิ่นนานแล้ว เรายังรู้มาว่า มีบิ๊กทหาร ซึ่งบัดนี้เป็นใหญ่เป็นโต ไปวิ่งเต้นไปขอ ให้ประธานปปช ที่ชื่อท่านปานเทพกล้านรงค์ราน ช่วยหน่อย วิ่งเต้นกัน แล้วพี่น้องผู้มีเกียรติครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงยิ่งกว่าจริง ผมไม่อยากเอาความลับมาขายตรงนี้ เกรงจะเสียมารยาท ที่บิ๊กของปปช บางคนยอมรับว่ามีบิ๊ก มาขอจริงๆบังเอิญมันเป็นอย่างนี้พี่น้อง ประธานปปชท่านกล้านรงค์รานปานเทพกล้านรงค์ราน กับคนชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพี่ชายพัชรวาทเนี่ยเขาเรียนวปอรุ่นเดียวกันวปอย่อมาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วานดาวศรัทธาแห่งความหวัง สืบทอดเจตนาตุลาพลัง สืบใจจริงจังของอังคณาอังคณาคือชื่อน้องโบครับพี่น้อง